สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอรายงานเรื่องไซโครเมตริก จัดทำโดย นายวรวุฒิดอนแก่น และนายวสุธาแสนสุรินทร์ หนึ่ง คุณสมบัติไซโครเมตริกของอากาศ ความสำคัญของเรื่องไซโครเมตริก เป็นการศึกษาคุณสมบัติของส่วนผสมระหว่างอากาศและไอน้ำ ซึ่งจะมีความสำคัญอย่างมากต่อการปรับอากาศ เนื่องจากอากาศในบรรยากาศไม่ได้แห้งสนิท แต่จะมีไอน้ำปนอยู่ ในเรื่องปรับอากาศนั้นจะมีทั้งขบวนการที่เป็นการขจัดไอน้ำออกจากส่วนผสมของอากาศ เป็นขบวนการเพิ่มไอน้ำ หนึ่งจุดหนึ่ง อุณหภูมิจุดน้ำค้าง อุณหภูมิจุดน้ำค้างของอากาศสามารถที่จะคำนวณได้จากตาราง หนึ่งจุดสอง ความชื้นสมบูรณ์ ความชื้นคือไอน้ำในอากาศ โดยคิดจากอัตรามวลของไอน้ำต่อปริมาณของอากาศที่ภาวะนั้นความชื้นสมบูรณ์ของอากาศหรืออาจเรียกว่าความหนาแน่นของไอน้ำ หนึ่งจุดสาม ความชื้นสัมผัส ความชื้นสัมผัสหมายถึงอัตราส่วนความดันของไอน้ำในอากาศที่อยู่ในอากาศชื้นมีความดันอิ่มตัวของไอน้ำที่อุณหภูมิเดียวกัน หนึ่งจุดสี่ อัตราส่วนความชื้น ดับเบิลยู เท่ากับอัตราส่วนความชื้นมีหน่วยเป็นกิโลไอน้ำต่อกิโลอากาศแห้ง พี ดับเบิลยู เท่ากับความดันของไอน้ำที่อุณหภูมิน้ำค้างมีหน่วยเป็นแบร์ พี ความดันของอากาศมีหน่วยเป็นแบร์ หนึ่งจุดห้า อุณหภูมิกระเป๋าแห้ง อุณหภูมิกระเป๋าแห้ง หมายความว่าอุณหภูมิที่อ่านจากเทอร์โมมิเตอร์ที่กระเป๋าแห้ง ในการวัดจะต้องให้กระเป๋าแห้งอยู่ในอากาศถ่ายเทได้สะดวก หนึ่งจุดหก อุณหภูมิกระเป๋าเปียก อุณหภูมิกระเป๋าเปียกหมายถึง อุณหภูมิที่อ่านจากเทอร์โมมิเตอร์ที่กระเป๋าหุ้มด้วยผ้าที่ชื้น โดยมีกระแสลมที่ความเร็วระหว่าง ห้า และ สิบ เมตรต่อวินาที หนึ่ง ความร้อนสัมผัสของอากาศ สำหรับค่าที่กำหนดให้ใดๆของอุณหภูมิมีกระเป๋าแห้ง ความร้อนผสมของอากาศหาได้จากการหาได้จากสมการดังนี้
สอง ความร้อนแฝงของอากาศ ความร้อนแฝงของอากาศคือ ความร้อนแฝงของไอน้ำอากาศ เพราะว่าจำนวนความร้อนที่กำหนดปริมาณของอากาศจะขึ้นอยู่กับมวลของไอน้ำในอากาศ และความร้อนแฝงของการกลายเป็นไอของน้ำจะตรงกับอุณหภูมิอิ่มตัวของน้ำ เอช แอล เท่ากับความร้อนแฝงอากาศ เค จี ที่มีอัตราส่วนความชื้น เอ็ม เท่ากับจำนวนมวลของอากาศ ดับเบิลยู เท่ากับอัตราส่วนความชื้น เอช ดับเบิลยู เอ็น เท่ากับ เอนทัลปีจำเพาะไอน้ำในอากาศโดยปกติใช้ค่า เอช จี ของไอน้ำสำหรับอากาศ หนึ่ง กิโล หนึ่ง เค จี สาม ความร้อนของอากาศ ความร้อนของอากาศคือการรวมผลของความร้อนสัมพัทธ์ของอากาศ เอนทัลปีของอากาศแห้ง และความร้อนแฝงของอากาศ เอนทัลปีของไอน้ำ ดังนั้นสำหรับอากาศ หนึ่ง เค จี เอช ที เท่ากับเอนทัลปีของอากาศขึ้น เอช เอส เท่ากับเอนทัลปีของอากาศแห้ง เอช แอล เท่ากับเอนทัลปีของไอน้ำสำหรับอากาศ เอช ที เท่ากับ เอนทัลปีของอากาศจำนวน เอ็ม ต่อ เค จี การถ่ายเทความร้อนทั้งหมดที่อากาศได้รับหรือคายออกเมื่ออากาศได้รับความร้อนหรือความเย็นตามลำดับอาจจะคำนวณจากสมการต่อไปนี้ สอง แผนภูมิไซโครเมตริก แผนภูมิไซโครเมตริกเป็นกราฟหรือแผนภูมิที่ใช้สำหรับพลอตหรือลากเส้นจากค่าอ้างอิงต่างๆ ซึ่งเป็นค่าที่วัดได้หรือต้องการคำนวณหาจากคุณสมบัติของอากาศและไอน้ำในอากาศในแผนภูมิไซโครเมตริก สิ่งเหล่านี้สามารถบอกสถานะของอากาศหลายอย่าง เช่น ถ้าทราบอุณหภูมิกระเปาะแห้งและอุณหภูมิกระเปาะเปียก เราจะอ่านค่าความชื้นสัมพัทธ์จากแผนภูมิได้ สอง ถ้าทราบอุณหภูมิกระเปาะแห้งและความชื้นสัมพัทธ์จะหาค่าอุณหภูมิกระเปาะเปียกได้ สาม ถ้าทราบอุณหภูมิกระเปาะเปียกและความชื้นสัมพัทธ์จะหาค่าอุณหภูมิกระเปาะแห้งได้ สี่ ถ้าทราบอุณหภูมิกระเปาะแห้งและอุณหภูมิกระเปาะเปียกจะหาค่าอุณหภูมิจุดน้ำค้างได้ ห้า ถ้าทราบอุณหภูมิกระเปาะเปียกและความชื้นสัมพัทธ์จะอ่านจุดน้ำค้างได้จากแผนภูมิ หก ถ้าทราบอุณหภูมิกระเปาะแห้งและความชื้นสัมพัทธ์จะหาอุณหภูมิจุดน้ำค้างได้ กลุ่มของพวกผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ